ตอบคอมเมนต์นี้นะคะ อยากลงทะเบียนเรียนกับครูต้องทำยังไงนะคะ แอดไลน์นะคะ AEY 5562นะคะ อยู่หน้าลิงก์ข้างบนเลยนะคะ แล้วก็บอกมันจะมีเบอร์แอดมินของครูนะคะ 0631956916 นะคะ ก็ถ้าแอดไลน์ไปยังไม่ตอบนะคะ ก็ โทรไปเลยค่ะ โทรไปเลยนะคะ แล้วก็อาจจะแอดไลน์เบอร์แอดมินก็ได้นะคะแอดมินเขาก็จะตอบส่วนตัวให้นะคะ อันนี้ก็บอกก่อนนะคะ เป็นนักเรียนของครูนะคะ ครูจะให้อ่านตำราของครูก่อนนะคะ ทำการลงทะเบียนโอนเงินเต็มจำนวนนะคะ ระบุวันเรียนได้ แต่ถ้าซื้อแค่หนังสือนะคะ ระบุวันเรียนไม่ได้นะคะ หนังสือเนี่ย1,500 บาทนะคะ ถ้าอยากมาเรียนนะคะจ่ายอีก 2,499 บาท ระบุวันเรียนได้นะคะ คิวเดือนมกรานี่เต็มหมดแล้วนะคะ คืออันนี้ถ้าอยากรู้ว่าคิววันไหนว่างนะคะ ต้องถามแอดมินนะคะ ส่วนตัวครูเองตอนนี้ไม่รู้นะคะ ว่าวันไหนว่างบ้างนะคะ แล้วก็จำเนินหน้า 12 มาให้ได้นะคะ แล้วก็มาเรียนได้นะคะ สถานที่เรียนของครูค่ะ อยู่เมืองทองธานีนะคะ แถวแถว Impact เมืองทองเนี่ยค่ะ ตรงข้ามสนามลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยที่ติดกับวัดผาสุกนะคะ ข้างหลังอะค่ะ เป็นปั๊มน้ำมันปตทนะคะ ที่มีแบบศูนย์อาหารด้วยอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็บอกว่าการเรียนของครูอะค่ะ ก็ปลอดภัยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ครูบอกไม่ให้นักเรียนถอดแมสเลย แม้กระทั่งกินน้ำเนี่ยต้องเดินออกไปข้างนอกนะคะ ครูบอกว่าจริงๆอะค่ะ มันปลอด ตอนนี้เราอยู่กับเชื้อโรคต้องอยู่ให้ได้แล้วกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะ ครูบอกนะ บางคนเป็น เที่ยวผู้หญิงใช่ไหมต้องมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่ยังไม่เคยติดเลย เพราะเขาป้องกันนะคะคำว่าป้องกันเนี่ยถ้าเราอยู่กับโควิดเห็นไหมพวกเราผ่านมาไม่รู้กี่ซีซั่นแล้วไม่เห็นเป็นเลยนะคะ อันนี้จริงๆครูอยากให้มาเรียนกับตัวมาเจอครูนะคะ จะได้เห็นลายมือความโชคดีอะค่ะว่ามันเติมยังไงนะคะ สอนออนไลน์ครูก็สอนถ้าไม่สะดวกเดินทาง ถ้าเกิดสามีไม่ให้มากลัวเชื้อโรคนะคะ แล้วก็เดินทางมาทะเลาะกันครูก็มีสอนออนไลน์นะคะ ก็คือราคาเดียวกันค่ะ 3,999 บาทนะคะ กลุ่มออนไลน์นะคะ ก็ราคาเดียวกัน แต่ถ้าเจอตัวแบบ VIP นะคะครูขอรับเป็นรายบุคคลเนาะพิจารณาไปว่าเหตุผลใดทำไมต้องมาเรียน VIP นะคะ ไม่ได้รับทุกคนนะคะ เพราะว่าเวลาส่วนตัวของครูครูอยากเอามาทำคลิปนะคะ เอามาดูแลครอบครัว ดูแลสามีดูแลลูกนะคะ ดูแลพ่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะครูก็มีครอบครัวเหมือนกันนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่สนใจนะคะ ที่จะมาเป็นนักเรียนของครูนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เป็นหมอดูที่สุดปังแบบครูนะคะ